พบกับเราทีมทนายความดรอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทีมดรอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันความรู้ด้านกฎหมายหัวข้อนะครับคุณนักจรนักดกับรถนะครับ ใครรับผิดชอบนะครับมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับปัญหานะคของคุณัขนะครับที่มักจะเข้ามากับหรือทำลายรถของท่านนะฮะหรือบางทีนะฮะที่ถูกคุณลักษได้จัดจนได้ลับาดเจ็บเมื่อมีความเสียหายขึ้นแบบนี้นะครับแน่นอนนะฮะจ่อคุณัขจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของผู้ที่เสียหายนะครับ แต่ทีนี้เน,น,นี่ยในกรณีที่นะครับเป็นสุนัตตนจับซึ่งไม่มีเจ้าของผู้เสียหายเนี่ยจะสามารถเรียกร้องค่าเสียหายดังกล่าวจากใครนะครับประเด็นนี้นะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครับเพราะว่าถ้าถูกสุนัตทำร้ายนะครับจะมีเจ้าของตุนัตออกมาแสดงตนนะครับผู้นิยายนะครับถ้าเกิดสุนัขนะัะถูกทำร้ายนะครับเจ้าของเนี่ยจะออกมาแสดงตนอ้างว่านะครับเรา อาลุนกรมศัตั์นะครับเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้กระทำทันทีแต่ถ้าเป็นกรณีที่นะครับสุนัขไปทำลายทรัพย์สินนะฮะหรือทำลายผู้อื่นมักจะหาตัวเจ้าของสุนัขไม่พบนะครับสุดท้ายก็จะอ้างว่าเป็นสุนัขจดนจับเพื่อปัดความรับผิดชอบนะครับคดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดเคยวิจัยว่านะครับในกรณีเกิดความเสียหายล่าวนะครับ เป็นหน้าที่ขององค์กรบริหารส่วนตำบลหรือกรมปศุสัตว์นะครับจะต้องรับผิดชอบนะครับในการจัดการดูแลสุนัขจรจักซึ่งเป็นซึ่งสุนัขนะครับเป็นสัตว์ควบคุมนะครับตามพรบรโรคพิษสุนัขบ้าน,นะครับเมื่อสุนัขจรจัดไปทําร้ายทําลายทรัพย์สิสนหรือลุมจากผู้อื่นก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นองค์กรบริหารส่วนตำบลหรือกรมปศุสัตว์ะนะครับ หรือกรมบริสั์จึงต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายนั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับเมื่อท่านได้รับความเสียหายจากการที่นะฮะมีสนนัตจนจัดมาทาลายทรัพย์สินหรือร่างกายของท่านนะครับท่านก็จะมีสิทธิ์เรียกร้องนะครับค่าเสียหายจากหน่วยงานของรัฐหรืเก่าตั้งต้นได้ทันทีนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่ได้วามเป็นธรรมะยะจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับถ้าพิศพาในความของพวกเราชื่อเหลือท่านสีท่านสบายใจได้ครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทีมดรอเตอรเ์สิทิศักดิ์เมธิริยปนิชัยทนายพิิธิพุธและทีมทนายาวามสวัสดีครับ